ใช้ไปประมาณ 600,000 คริสตัล เฉพาะดอกไม้นะครับ อันนี้คือเฉพาะดอกไม้ยังไม่รวมแร่นะครับ ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ ขาดอีก 78 จะได้ครบ100 ชิ้นอ่ะ ผมยอมซื้อแพงนิดนึงแล้วกัน แล้วก็ซื้อแร่ Izlude ใช้แร่เลเวล 3 นะฮะ 1,200 ก้อน มาดูกันครับวันนี้จะแก้ออฟเรื่องขนาดได้ไหม นี่อยู่ช่องนี้นะครับ อยากจะทำให้มันเป็นขนาดใหญ่ ขึ้นเลเวล 11 ให้เลยฮะ <laughs> เป็นอย่างนั้นไป จะแก้ออฟ ให้มันติด holy ไว้ก่อนแล้วกัน 2 3 4 โอ้ไม่ได้ 1 2 โอ้ยได้แต่ว่าเป็นเลเวล 9 ไม่เอาสิ จะเอาเลเวล 10 3 4 ไม่ได้ครับ โอ้ยยากจริงฮะ ยากจริงๆครับ ลองอีก100 ก้อนแล้วกัน ดูสิมันจะให้ผมไหม2 ล้านกว่าคริสตัลกำลังจะหมดแล้วนะครับ ไวมากๆ แค่แก้ออฟ ไม่มีอะไรง่ายครับเกมนี้ อยากจะได้ damage อยากจะไปให้สุดมันก็ต้องทำไปเรื่อยๆจริงๆ ไม่มีหนทางอื่น ไม่มีหนทางอื่น อ้าวได้แล้วครับช่องหนึ่งเลเวล 11 มา ช่องนี้ โอเค ได้ใหญ่มา2อัน เดี๋ยวผมจะแก้ช่องนี้ดูสิ3 4โอเคได้ละ ขนาดใหญ่3ช่อง ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ ได้เป็นออฟไฟ ออฟขนาดตามที่ต้องการแล้วที่เหลือก็แค่ไปขยับเลเวลนะครับ ของซื้อเกินมาก็ยังไงก็ไม่ต้องกลัวฮะได้ใช้แน่นอนถือว่าประสบความสำเร็จนะครับวันนี้เดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ชิ้นแรกเป็นออฟขนาดใหญ่นะเลเวล10แล้วก็เป็นออฟไฟ2อันนะครับ ชิ้นที่2เป็นออฟขนาดใหญ่2ช่องฮะเลเวล11เลเวล10นะครับแล้วก็เป็นออฟไฟเลเวล11 1ช่องนะครับ ชิ้นที่3ก็เป็นออฟไฟหมดฮะเลเวล13 11 10นะครับเดี๋ยวมาลองดู stat เรื่องออฟไฟก็ได้เป็น 177.5% นะฮะส่วนโบนัส Damage to Large หรือว่าออฟขนาดใหญ่ได้เป็น 55.5% ครับ ไปทดสอบ damage ดูครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ ได้ออฟเพิ่มขนาดมา30เอ้ยไม่ใช่โทษที 55% เดี๋ยวขอทดสอบกับตัวออกลอดแล้วกัน เพราะเห็นหลายคนบอกว่าไอ้ตัวมายาเนี่ยมันมีต้านคริเยอะนะครับ ขอลองกับตัวออกลอดดู 1 นาทีเหมือนเดิมไปครับ โอ้โห damage พุ่งครับ พุ่งฮะ ผมไม่เคยแตะ 20 ล้านมาก่อนนะครับ ตัว DPS แต่อันนี้พอ stable มันก็ลงไปอยู่ที่ 18 โดยประมาณนะครับ หล่นลงเหลือ 17 นะฮะ กลับขึ้นมา 18 น่าจะเกี่ยวกับตัวบอลด้วยนะครับที่ตัว โอ้ออฟขนาดมีผลมากครับ มีผล มากๆเลยครับ ตืดตืดตืด1 นาที ได้ 11,000 ล้านครับ damage พุ่งขึ้นมาเยอะมากฮะ DPS ประมาณ 180 ล้าน ที่เห็น damage แล้วก็พุ่งขึ้นมาเยอะนะครับ อีกประมาณเกือบเกือบเท่าตัวได้ จากไอตัวออฟขนาด โอ้ช่วยเยอะจริงๆฮะ